อะดราม่าแรกกันก่อนคือลอตเตอรี่ที่ออกมางวดล่าสุด
สดร้อน
เปลี่ยนแค่ตัวหน้าตัวเดียว ซึ่งมันก็ ถ้ามันเป็นการ control มันต้องบอกว่ายากมาก
ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่ามันโปร่งใสคือมันโปร่งใสแต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่โปร่งใส
ๆอืม มัน
เราก็เคยดูการเล่นมายากลระดับโลกพูดตรงๆนะถ้าคิดจะทำก็ทำได้เลย
อ่าใช่ ก็ทำได้อ่าโอเค
ทำได้เป็นเรื่อง mechanic
อืม
ดีเจต้นหอมแฉกองสลากหวยสามารถล็อกได้จริงหรือไม่วันนี้มีคำตอบครับ หลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เลขที่ออกคือ 913106 กระแสดราม่าก็ตามมาทันทีเลยแหละครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเลขเดียวเปลี่ยนชีวิต เพราะมันดันไปคล้ายกับเลขรางวัลที่ 1 งวดที่แล้วนั่นเองแหละครับ และล่าสุดในรายการดังพุธทอล์คพุธโทรครับผมวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 โดยมีดีเจอั๋นภูวนาถและดีเจต้นหอมศกุนตลามาแชร์ประสบการณ์ตรงครับ เพราะถือเป็นอีก 2 คนที่เคยไปยืนหมุนออกเลขกับกองสลากมาแล้ว โดยทางคุณต้นหอมนะฮะเผยว่าการที่เราตักหรือหมุนมันต้องมีการสุ่มเกิดขึ้น สุ่มตรงนั้นเลยและถ่ายทอดสดตรงๆ และก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาสอนให้เรา แนะวิธีว่าสุ่มทำแบบนี้นะ ถ้าจะตักต้องทำแบบนี้นะ และพอสอนเสร็จเขาก็ไม่ให้เราออกจากห้องตรงนั้น พอเรียนรู้อะไรต่างๆ เสร็จ เขาก็จะเอากล่องทั้งหมดใส่ถุง แล้วก็ลงหีบล็อกกุญแจ คือขั้นตอนต่างๆของเขาเยอะมาก โดยจุดประสงค์ที่เขาเชิญพวกเราไป คืออยากให้เห็นขั้นตอนการทำงานของเขาว่าเป็นยังไง ซึ่งไม่ได้เชิญดาราไปอย่างเดียว เขาก็เชิญทุกอาชีพไปแต่ละสาขาแต่ละองค์กร รวมทั้งหมดงวดละ 9 ท่าน และเขาก็จะจับสลากสดเลยตรงนั้น 7 ท่านที่จะไปหมุน มีใครและใครอยู่หลักไหน ถ้าจะบอกว่ามันเป็นการจัดฉากก็บอกเลยว่ายากมากๆ คือเราเห็นหมดมาตรฐานเขาจะเป็น ISO ในส่วนความคิดเห็นด้านคุณอั๋นภูวนาถครับ ได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวว่า ถ้าสมมุติเราคิดว่ามันโปร่งใส มันก็โปร่งใส แต่ถ้าคิดอีกอย่างก็เหมือนมันเป็นการเล่นมายากลระดับโลก ที่เขาจะสร้างกล่องขึ้นมา มันก็จะมี 1 2 3 4 ซึ่งถ้าคิดว่ามันจะทำให้เป็นเรื่องเหลือเชื่อ มันก็สามารถทำได้ หรือจะมองว่ามันโปร่งใสเป็นความบังเอิญ ก็แล้วแต่คนจะมอง เพราะสุดท้ายถ้ามันจะถูกซื้อเลขไหนมันก็ถูกนั่นเองแหละครับ
อะดราม่าแรกกันก่อนคือลอตเตอรี่ที่ออกมางวดล่าสุด
สดร้อน
เปลี่ยนแค่ตัวหน้าตัวเดียว ซึ่งมันก็ ถ้ามันเป็นการ control มันต้องบอกว่ายากมาก
ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่ามันโปร่งใสคือมันโปร่งใสแต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่โปร่งใส
ๆอืม มัน
เราก็เคยดูการเล่นมายากลระดับโลกพูดตรงๆนะถ้าคิดจะทำก็ทำได้เลย
อ่าใช่ ก็ทำได้อ่าโอเค
ทำได้เป็นเรื่อง mechanic
อืม
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ